นี่คือภาพเก่าของพระอัจนะ วัดศรีชุมสุโขทัยในสมัยรัชกาลที่ 5 ก่อนการบูรณะในปีพ.ศ. 2499 คือพระพุทธรูปองค์สำคัญที่สุด โด่งดังที่สุด ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด และเป็นจุดแลนด์มาร์คสำคัญของเมืองสุโขทัย สถานที่ที่มากมายไปด้วยปริศนาทางโบราณคดี ถึงตำนานอุโมงค์ลับทะลุมิติ และอุโมงค์ทะลุสู่ด้านหลังขององค์พระ จนกลายมาเป็นตำนานพระพูดได้ในสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราช และที่แห่งนี้ภายในอุโมงค์ยังค้นพบจารึกสำคัญมากๆ จารึกที่บอกเรื่องราวของความเป็นมาของอาณาจักรสุโขทัย เพดานอุโมงค์มีรอยพระพุทธบาทที่เก่าแก่อยู่ภายใน ตามผนังอุโมงค์ตกแต่งไปด้วยหินชนวน สลักภาพสำคัญในชาดก จิตรกรรมชิ้นเอกอันล้ำค่าของชาติ ที่ซุกซ่อนอยู่ภายในอุโมงค์อายุราว 700 ปี มีจำนวนมากกว่า 50 ภาพ ตามผนังอุโมงค์ด้านหลังพระอาจนะ ถ้าหากมีใครถามว่าสิ่งอัศจรรย์ในเมืองสุโขทัยคืออะไร ขอตอบเลยว่า วัดศรีชุม